Yes, I can see ya. 'Cause every girl here wanna be ya.
มาในช่วงที่สองนี้นะครับแน่นอนข่าวต่างประเทศเราไปเริ่มข่าวแรกกันก่อนสำหรับนักแสดงสาวสุดฉาวอย่างลินซี่โลฮานนะครับเขาออกมาเปิดใจว่าเขาจะไม่ใช้นามสกุลโลฮานแล้วอ้าวงานนี้เป็นเพราะอะไรหรือว่าจะมาใช้นามสกุลเกียรติเสมขจรกันเนี่ยไปชมกันเลยครับ
Lindsay Lohan, often targeted as a poster girl for out-of-control Hollywood stars,
ลินซี่ กำลังจะตัดคำว่าโลฮาน ออกและให้คนเรียกเธอสั้นๆแค่ ว่าลินซี่เท่านั้น
comes clean about life now. She's taking the snapperazzi.
โดยว่ากันว่าลินซี่คิดถึง เรื่อง การตัดนามสกุล
I mean, it's hard to have a private life and kind of keep relationships and that sort of thing private, but I had four days off from them recently in L A.
ออกภายหลังมีโฆษณาชิ้นหนึ่ง ที่ฉายระหว่างการ แข่งขันซุปเปอร์โบว์ที่ล้อเลียน เธอ โดยเรียกเด็กทารกคน หนึ่งว่าเป็นหนูน้อย
Four days. They didn't follow me at all.
ติดนมลินซี่ซึ่งคน ก็สามารถรู้ได้
They didn't know where I was staying, so I got you.
ทันทีว่าโฆษณาชิ้นนั้นหมายถึง เธอแม้นัก
It's in her Manhattan building, though, where Lindsay is hosting a photo exhibit benefiting the American Red Cross.
แสดงสาววัยยี่สิบ สี่ ปีจะไม่พอใจกับ โฆษณาชิ้นนี้จนถึง ขั้นมีการดำเนินการ ทางกฎหมายแต่มัน ก็ทำให้เธอเริ่มมองว่า
It's just me wanting to do more charity work and be more involved.
ตนเองไม่จำเป็นต้องพึ่งนามสกุล เดิมอีกต่อไป
Lindsay is also happily involved again with her once estranged dad, Michael.
ลินซี่กล่าวว่าคนดังตั้งเยอะแยะในวงการ บันเทิงที่เป็นที่รู้จักจากชื่อต้น เท่านั้นไม่ว่าจะเป็นโอปราหรือบิยอง
Everyone's happy, and, you know, I'm always happy when
เซ่ซึ่งต่อ
things are going well for my family as well,
ไปนี้ลินซี่ก็จะไปอยู่ใน กลุ่มนั้นด้วยสำหรับโลฮาน
including my mom, Sean, everything.
เป็นตระกูลที่มี
That reality show centers on Mom Dina getting her fourteen-year-old daughter, Allie, into show business.
พื้นเพเดิมจากชาว ไอริชเช่นเดียวกับตระกูลสวีแลนด์ก็เป็นเชื้อสายไอริชเช่นเดียวกันและนอกจากนั้น
As for Lindsay's advice for her little sis,
สาวลินซี่ยังมีบรรพบุรุษเป็น อิตาลีด้วยฝ่ายของผู้เป็นพ่อ
I wish her the best of luck to keep her head on straight, to stay away from the clubs.
และ เจ้าของนามสกุลอย่างไมเคิลโลฮานได้ออกมา
and the former wild child swears she now has the fast lane under control,
พูดถึงเรื่องดังกล่าวอย่างไม่ค่อยจะเชื่อนักว่าผมไม่คิดว่านี่จะเป็นเรื่องจริงผมจินตนาการไม่ ออกเลยว่าถ้าลูกๆจะเปลี่ยนนามสกุลโดยเฉพาะสาวลิน
thanks in part to her Georgia Rule co-star, Jane Fonda.
ซี่
Yeah, she's given me a lot of advice that's been very helpful.
With more movies in the works, Lindsay is also working on recording a new C D.
It's
แต่มาคิดๆดูแล้วนะดอนว่าอย่าใช้นามสกุลดอนเลยดีกว่านะเพราะว่าลินซี่เขาแบบว่าทำตัวไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะคุณผู้ชมเอาล่ะตอนนี้เราไปต่อข่าวต่อไปกันบ้างนะครับสำหรับข่าวคราวของนักร้องสาวราชินีป๊อปเลยทีเดียวสำหรับมาดอนน่านั่นเองล่าสุดก็ดูเหมือนว่าเธอจะผิดหวังนะครับเพราะว่ามีการ plan เอาไว้แล้วว่าจะสร้างโรงเรียนในประเทศมาลาวีแต่ว่าไม่ได้ดั่งใจนะครับไปชมกันเลยครับ
Over a million children have been orphaned by AIDS.
แผนการสร้างโรงเรียนสำหรับเด็กผู้หญิงในประเทศมาลาวีของมาดอนน่าทำท่าทางว่าจะถึงทาง ตันซะแล้ว
Little by little, I got very involved with a number of projects there through various people who live there.
เมื่อทางมูลนิธิผู้รับ ผิดชอบในโครงการได้ออกมา แถลงถึงการยุติโครงสร้างการ สร้างโรงเรียน ภายหลังนักร้องวัย ห้าสิบสอง ปี ทุ่มเทเม็ดเงินลง
And it's pretty much uh,
ไปมากถึงสามจุดแปด ล้านเหรียญ แต่โครงการก็ยังไม่คืบหน้า
taken over my life. And I
ราชินีเพลงป๊อปมาดอนน่าได้แสดงความมุ่งมั่นในโครงสร้างการสร้าง
am so grateful that it has.
โรงเรียนสำหรับเด็กผู้หญิงในประเทศมาลาวีมาโดยตลอดนับตั้งแต่เธอรับอุปการะเลี้ยงดู หนูน้อยเดวิดเมื่อปี
I started an organization called Raising Malawi.
สองพันหก และใส่เงินจำนวนถึง สามจุดแปด ล้านเหรียญผ่านองค์กรการกุศล Raising Malawi ของตัวเองเพื่อการ
We do any number of projects, which I would like to tell you about, and I would like to um,
ก่อสร้างสถานศึกษาแห่งนี้ ขึ้น แต่สุดท้าย โครงการ ก็ไม่อาจสำเร็จ
ask you to get involved in.
ได้อย่างที่เจ้าตัวคาดหวัง โดยในอีเมลที่ ส่งถึงผู้ร่วม
The great thing about all of the projects that we do is that it, it involves the people in the community.
มีส่วนร่วมใน โครงการจาก Kabbalah Center International ในลอสแองเจลิสโดยไมเคิลเบิร์กผู้ร่วมก่อตั้ง
It's not just about dropping off
โครงการกับมาดอนน่า ได้กล่าวถึงเรื่อง
clothes or dropping off food or
นี้ว่าด้วยการคิดทบทวนอย่าง
here, here's some help and
รอบคอบแล้ว เราได้ตัดสิน
we'll see you later, good luck.
ใจที่จะยกเลิกแผนการก่อตั้งโรงเรียน
It's all about getting the local communities involved in changing their own destiny.
สำหรับเด็กผู้หญิงในมาลาวีอย่างที่เคยตั้งใจเอาไว้ ซึ่งโครงการดังกล่าวเริ่มต้นขึ้นภายหลังศิลปินคนดังรับ
That's essential to the success of what we do with Raising Malawi.
อุปการะเด็ก น้อยชาวมาลาวีทั้งเดวิดในปี
Most recently, the project that I'm most excited about is a girls' school that
สองพัน ห้าและเมอร์ซี่ในปี สองพันเก้า ซึ่งระหว่างการ เดินทางไปยังประเทศในแอฟริกาแห่งนี้มาดอนน่ากล่าวออกมาว่าเธอรู้สึก
we've begun building. We found the land, we have an architect who's built a model of the school.
ท้อแท้เมื่อได้รับทราบถึง ปัญหาทางการ ศึกษา ในประเทศมาลาวี มันเป็นวิกฤตทางการศึกษาสำหรับชาวมาลาวี เด็กผู้หญิง ถึง หกสิบ เจ็ดเปอร์เซ็นต์
We've started a fundraising project for the school, and
ไม่มีแม้แต่โอกาสที่จะได้เข้าเรียนในชั้นมัธยมทีมงานของ
we've
เราจะทำงานอย่างหนักที่สุดเพื่อจัดการปัญหา
kind of met half of our mark, and there's
ทุกอย่างที่เราพอจะ ทำได้แม้
still a long way to go.
จะมีเงินถูกใช้ไปถึง สาม จุดแปด ล้านเหรียญโดยทีมงานชุดเก่าโครง
So I'm, um, I'm asking you to get involved in,
การแทบจะยังไม่ได้ เริ่มต้นอะไรไปเลยที่ดินสำหรับ
in helping me to build this girls' school or any of the other projects that we've got going, whether that's providing psychosocial support for the children,
โครงการยังไม่ได้มี โฉนดอย่างถูกต้อง น่าประหลาดใจที่ไม่ได้ มีการติดตามผลการทำงานระหว่าง ทีมงานในมาลาวีและ ทีมงานสหรัฐ ก่อนหน้านี้แผนการสร้างโรงเรียนต้องล่าช้า
paying individually for, for a child's education.
ออกไปภายหลังมีการประท้วงจากชาวบ้าน
It costs so little to put a child through school,
เรื่องการเวนคืนที่ดินขณะที่การ ประกาศยกเลิกโครงการก็สร้างความไม่
uh, buying bed nets
พอใจให้กับชาวบ้านที่ต้อง
to keep
สละที่ดินของตัวเองเ
mosquitoes off of children.
พื่อการก่อสร้างโรงเรียน
Malaria, as you know, is one of the number one
ซึ่งอยู่ในเขตใกล้เคียงกับ กรุงลิลองเวเมืองหลวงของประเทศแม้โครงการครั้งนี้จะล้ม
killers in Malawi and all of sub-Saharan Africa.
เหลวแต่มาดอนน่าก็
So we've got all these projects going that you contribute, I will match.
ยืนยันว่า จะดำเนินงานการกุศลในประเทศมาลาวีต่อไป
Um, that's really important to me. Finally, I would like to thank you for listening and thank you for all your support.
ทำดีต่อไปนะครับมาดอนน่าดอนเชื่อว่าหลายๆคนก็จะต้องมองเห็นคุณค่าอย่างแน่นอนนะครับเอาล่ะตอนนี้เราไปต่อกันที่นักร้องสาวแดนเอเชียกันบ้างนะครับอย่างองซูอานั่นเองนะครับล่าสุดเธอก็สลัดวางไมค์กันก่อนนะครับวางไมค์เพื่อจะไปสลัดผ้านะถ่ายชุดแต่งงานเอองานนี้จะสวยงามแค่ไหนไปชมกันเลยครับ ฮงซูฮาปรากฏตัวในอัลบั้มภาพแฟชั่นนิตยสาร In Style Wedding ฉบับเดือนเมษายน อวดเสน่ห์ในแบบสาวเซ็กซี่ผสมผสานไปสไตล์ความงามที่เติบโตขึ้นในแบบสาวเมืองเย็นชา ช่วยเรียกสายตาให้กับผู้พบเห็นได้เป็นอย่างมากสำหรับภาพถ่ายชุดนี้มาในคอนเซ็ปต์ปาร์ตี้ร่วมกับเพื่อนๆหลังจากที่มีความสุขกับงานแต่งงานโดย After Dress สุดน่าประทับใจของเธอก็สามารถช่วยเผยเสน่ห์ในแบบสาวเมืองเย็นชาสุดยั่วยวนได้เป็นอย่างดีโดยเฉพาะกับการที่เธอได้เผยเรียวขาอวด S-line ที่งดงามก็ทำให้กลายเป็นภาพที่น่าติดตาตรึงใจเป็นอย่างมากทีมงานเผยว่าปกติฮงซูฮาเป็นคนที่มีมิตรและน่ารักมากอยู่แล้วทำให้บรรยากาศในงานถ่ายนั้นเต็มไปด้วยความมีชีวิตชีวาซึ่งทันทีที่เราเริ่มทำงานเธอก็ตีโจทย์คอนเซ็ปต์ออกมาได้อย่างสมบูรณ์แบบโดยเฉพาะในแบบสาวเมืองเย็นชาที่ถ่ายทอดออกมาได้อย่างร้อนแรงก็ทำให้ทุกคนตอบรับกันดีมากโดยเฉพาะกับเสน่ห์ของเธอในชุด color dress ในงานปาร์ตี้หลังพิธีวิวาห์มันทำให้เป็นงานภาพที่เหมือนกับภาพวาดจริงๆเลย อ่ะอัปเดตข่าวสาวๆกันไปแล้วนะครับตอนนี้เรามาอัปเดตข่าวของหนุ่มๆกันบ้างสมาชิกวง Big Bang กันบ้างนะครับล่าสุดเขากำลังจะมีอัลบั้มใหม่อีกแล้วนะครับวางแผงในเดือนเมษายนนี้ซะด้วยอ้าวรายละเอียดเป็นยังไงไปชมกันเลยครับ ว าย เจ Entertainment เผยว่า Big Bang เตรียมวางจำหน่ายอัลบั้ม Special Edition ในวันที่ แปด เมษายนนี้ โดยจะทำกิจกรรมพิเศษ พร้อมกับเพลง Double Title ประกอบไปด้วย Love Song และ Stupid Lie โดยเมื่อสุดสัปดาห์ก่อน ว าย เจ Blog มีข้อความว่า I hate this love song ซึ่งก็ได้สร้างความสงสัยให้กับแฟนๆ ได้เป็นอย่างมาก โดยข้อความนี้เป็นส่วนหนึ่งในเนื้อเพลง Love Song นั่นเองสำหรับผลงานเพลง Stupid Lie ซึ่งเคยเป็นงานเพลงที่ร่วมชิงตำแหน่งเพลงไตเติลในมินิอัลบั้มชุดที่ สี่ ร่วมกับ Tonight ก่อนหน้านี้จะเป็นเพลงที่ใช้ในซาวกีตาร์ riff ในแบบดุดัน จังหวะเร็วๆ สไตล์ร็อก Special Edition ประกอบไปด้วยเพลง Love Song Stupid Lie เพลงเดี่ยวของแดซองอย่าง Baby Don't Cry รวมถึงเพลงเดี่ยวของแทยัง จี ดี and Top Sugri ที่เปิดตัวตลอดระยะเวลาหนึ่งปีที่ผ่านมา รวมทั้งหมด สิบ เพลงด้วยกัน Big Bang เตรียมเริ่มทำกิจกรรมในเพลงใหม่รวม สาม สัปดาห์ ในวันที่ สิบ เมษายน ในรายการ เอส บี เอส Inspire
街並みが綺麗に輝いてた。
เน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคุณผู้ชมท่านใดที่ชมรายการ T-Entertain แล้วก็ทุกๆรายการของ T-News ที วี นะครับสามารถแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้ที่ สี่หกเจ็ด แปดเก้าเก้าเก้า และข้อความข้อความไหนนะครับที่ ครบรายละเอียดอย่างที่ดอนบอกนะครับก็จะได้ลุ้นรับหนังสือพิมพ์หนังสือจากสำนักพิมพ์กรีนปัญญายานด้วยนะครับเอาล่ะเดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันก่อนเดี๋ยวเราฟังเพลงกันด้วยนะครับช่วงหน้า Knock In นะครับแน่นอนว่าพี่แสดเขาจะไปพบกับดาราในงาน Nine Entertain นะครับจะถามคำถามอะไรอีกสักครู่เดียวครับ
さっきまでの雨はもう上がってアスファルト漂う街の匂いねえそっちももう晴れてるよね。西から回復するぜ。朝は苦手な君だからね。毎日ちゃんと起きられてるかい。そんなこと未だに心配してるよ。広がる空はそう自由で何も変わってないけれど、隣に今はただただ君がいないだけ。声を聞かせて素直になればきっと分かり合えるはずさ。心を開いて声を聞かせて歩いてきた道は僕たちにとってきっと大切な約さ。その未来へ君と初めて出会ったのはそうちょうど今くらいの季節だったね。ライトアップした街並みが綺麗に輝いてた。泣き虫な君はあれからよく僕の肩におでこをのっけて泣いてたね。そのぬくもりに無性に触れたくなる。人は誰でもそれぞれに悩みを抱えて生きる。壊れそうな心を必死に抱きしめて。声を聞かせて優しくなればもっと愛し合えるはずさ。目をそらさないで。声を聞かせて絡みつく不安も寂しさも超えていこう。今のこの気持ちが絆に
Yeah, since you went away, hasn't been the same. In my heart, all I got is pain. Could it be that I played the game to lose you? I can't maintain. Sunlight, moonlight, you lit my life. Realizing the night while love shines bright. Can't let you go. We were meant for forever, baby, let me know.
Days pass without you, can't forget you. Living be the cloud hanging above me. Raining on me, missing your touch. Nights get long and it's hard to clutch. Uh, we apart, breaks my heart. So for the best girl, you my world. In time, my love unfurls. Till then, wait for you, girl, girl, girl.
声を聞かせて素直になればきっと分かり合えるはずさ。心を開いて Missing you baby girl 声を聞かせて歩いてきた道は僕たちにとってきっと大切なステップさ。その未来へと。
Yes, I can see you. 'Cause every girl here wanna be you.